โอ้เฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้ก็อยู่กับผม OniiChan Gaming อีกแล้วนะครับ ตามเช่นเคยวันนี้ก็อยู่เกม Free Fire อีกแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็จะเป็นกิจกรรมตัวใหญ่ของโมโค่นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วผมก็รีวิวไปในบางส่วนแล้วนะครับผม แต่ก็ตอนนี้มีเพิ่มเติมมานะครับ ก็คือนี่เลยครับทุกคนก็จะเป็นตัว สิบเจ็ด วันที่อยู่ข้างบนเนี่ยครับทุกคนก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ คือทีแรกเมื่อกี้พอผมเปิดเกมมาผมแบบพอเข้าปุ๊บนะผมได้ตัวนี้มาครับทุกคนมันจะเป็นตัวที่เอาไว้สร้างในล็อบบี้อะครับทุกคนผมได้มาสองอัน หรือมันเป็นอะไรไม่รู้ผมว่าไม่น่าจะใช่หรอกว่ามันน่าจะเป็น Coder Cube อะไรเนี่ยมันเป็นชื่อของมันนะครับ แสดงเอาไว้แลกรางวัลอ๋อมันจะเป็นมันน่าจะเป็นตัวโทเค็นที่เอาไว้แลกรางวัลเกี่ยวกับโมโค่นะครับทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็จะมีรางวัล login นะครับในวันที่ในวันที่สามนะครับทุกคนหรืออะไรครับเนี่ยแป๊บนึงนะครับในวันที่สิบแปดครับทุกคนวันที่สิบแปดนะครับก็จะมีรางวัล login นี่จะเป็นกล่องศพแน่เลยครับทุกคนหรือจะเป็นกล่องสุ่มอะไรไม่รู้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องรอดูกันเลยนะครับทุกคนนอกจากนี้นะครับก็ยังมีปิ้วปิ้วปิ้วอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดไปนะครับวันนี้ก็จะเป็นเหมือนเกมสมัยก่อนนะครับทุกคนเห็นแล้วชอบเลยทุกคนเดี๋ยวมันจะมีให้กดเริ่มเดี๋ยวผมจะลองเริ่มเลยก็แล้วกันสาม สอง หนึ่งมันจะเป็นยังไงก็ดูกันครับทุกคน อ๋อรู้แล้วครับทุกคนนี่เลื่อนซ้ายขวาโอ้โหทุกคนผมชอบครับทุกคนผมโคตรชอบเลยโอ้โหมันทำให้นึกถึงสมัยก่อนเลยทุกคนนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับทุกคนโคตรมันนะครับบูย่าอย่างเรียบร้อยไปแย่ทุกคนมามันมีอีกรอบด้วยนะครับทุกคนผมเห็นแล้วผมติดใจทุกคน มาไหนๆมากันแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มอีกรอบนึงเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนผมต้องจัดการตัวบอสให้ได้นะครับอันนี้ไอ้ที่มันเป็นตัวหมุนๆอยู่นี่เป็นไงครับทุกคนเสร็จกับดักผมเรียบร้อยตายอีกแล้วแล้วก็ตอนนี้เหมือนผมไม่ได้เล่น Free Fire อะครับทุกคนผมเล่นอะไรก็ไม่รู้ทุกคนมันโคตรสนุกเลยทุกคนนี่ก็ตีเข้าไปยิงเข้าไปนี่ชนะครับทุกคนแล้วก็มีให้เรากดโอเคพอเรากดโอเคแล้วก็จะมีให้กดตรงนี้เพื่อแลกรางวัลอ๋อทุกคนมันจะเป็นพอเราเล่นแต่ละทีที่เรายิงไปเราจะได้โทเค็นตัวนี้มานะครับซึ่งตอนนี้ผมมีเจ็ดสิบแปดเลยเหรอครับเนี่ยกิจกรรมนี้นี่คือน่าเล่นมากเลยนะครับแล้วก็คือค่อนข้างจะสนุกด้วย และคือทีนี้ผมต้องทำยังไงล่ะครับเนี่ยตอนนี้มันมีให้แลกอยู่นะครับมันจะเป็นเจ้าตัวเนี่ยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองกดแลกเลยก็แล้วกันนะครับมันเป็นกล่องสร้างครับทุกคนที่เอาไว้สร้างในล็อบบี้ตอนเริ่มตานะครับและนอกจากนั้นก็จะเป็นไอเทมแบบธรรมดาทั่วๆไปนะครับแล้วก็ของอื่นๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะแลกได้ตอนไหนนะครับคือตอนนี้ผมก็เนื่องจากเพิ่งตื่นนะครับก็ยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับกิจกรรมนี้เยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ารู้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกให้เลยก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็จะมีให้เราแลกของชั้นที่หนึ่งอะไรขึ้นไปประมาณนี้เลยครับทุกคนเนี่ยและอีเกมเมื่อกี้ผมอยู่ไหนจะเล่นต่อโอ้โหแต่มันเล่นไม่ได้แล้วครับทุกคนต้องเอาโทเค็นนี้มานะครับส่วนวิธีการหาโทเค็น ก็อยู่ที่เช็คก็คือประมาณ login รายวันหรือไม่ก็ลงเล่นแล้วก็ drop token เอานั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะได้หลังจบเกม สี่ วี สี่ ไหมจะเป็นยังไงก็รอดูกันเลยอีกทีนะครับทุกคนกิจกรรมนี้ก็สนุกมากเลยครับทุกคนแล้วก็น่าเล่นมากด้วยนะครับช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงของโมโค่แบบเต็มตัวแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือผมได้กล่องสร้างมานะครับที่เอาไว้สร้างกันในล็อบบี้นะครับเพื่อที่แบบจะมีคนมาเก็บเพชรอะไรประมาณนี้ครับทุกคนแล้วก็มีกล่องอันเก่าอยู่ด้วยนะครับทุกคน แต่กล่องอันเก่าไม่เกี่ยวนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือจบกันไปแล้วนะครับกับคลิปนี้แต่ผมรู้ว่าคนดูยังไม่อยากให้ผมไปนะครับทุกคนมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็คือเราจะมาเล่นโซนกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวนี้นี่คือผมชอบเล่นโซนตอนจบคลิปนะครับเดี๋ยวนี้คนดูก็จะรู้กันแล้วนะครับส่วนทางด้านของแคนเนี่ยก็คือผมรับไปค่อนข้างจะหลายคนแล้วนะครับแต่จะคุยเรื่องการเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับทุกคนก็คือต้องเปลี่ยนชื่อกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวที่ปรึกษาเขาจะบินนะครับคือเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมเดี๋ยวผมก็จะคุยกับที่ปรึกษาอยู่ครับว่าอย่าพึ่งนะครับคือที่ปรึกษาแคนผมงานไวครับทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน จะเป็นรักษาการอะไรก็คืองานค่อนข้างจะไวมากเลยครับทุกคนตอนนี้ก็คือผมมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกปืนก่อนเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนอันดับแรกก็จะเลือกปืนเอิมวันนี้อยากเล่นซองยาวดีกว่าครับทุกคนซองยาวก็เป็นอีกปืนหนึ่งที่แบบใช้แล้วคือค่อนข้างจะถนัดมืออยู่นะครับแต่ว่าถามว่าซองยาวผมใช้ highlight one tap ได้ไหมก็คือไม่ค่อยจะได้นะครับทุกคนก็ทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับซองยาวเนี่ยเป็นปืนที่ผมแบบไม่ค่อยจะถนัด one tap เลยทุกคนแล้วก็ปกติถ้าเกิดว่าเล่นสกายเนี่ยคือผมอยากจะแนะนำให้เอาปลอกเก็บเสียงไปนะครับถ้าเกิดว่าใส่หูฟังอยู่นะครับเนื่องจากคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่หูฟังแล้วเราเอาปลอกแล้วแล้วเราคือไม่ได้เอาเอ้ยทุกคนผมลิ้นพันทุกคนผมพูดผิดถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอาปลอกเก็บเสียงไปมันจะดีครับเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอาไปแล้วเราใส่หูฟังเนี่ยหูเราระเบิดได้ครับทุกคนอันนี้คือถ้าเป็นสายสกาเขาจะรู้ดีนะครับแล้วก็ช่วงนี้ผมอยู่ในตั้งค่าใหม่นะครับทุกคนเราก็จะเห็นได้ว่าไอ้สัญลักษณ์ความเสียหายของผมมันเป็นแบบใหม่นะครับทุกคนซึ่งปกติเนี่ยแต่เดิมผมจะชอบใช้อันเก่านะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือผมได้มาลองแบบลองใช้อันใหม่ดูนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงครับทุกคนแล้วมันจะเฟี้ยวเท่าไหร่ครับแล้วก็ตอนนี้สัญลักษณ์ตอนยิงผมก็แบบเปลี่ยนไปค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะลองเล่นดูนะครับ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ตั้งค่าแต่ละตั้งค่าเนี่ยมีผลต่อการเล่นของเราไหมคือบางคนเนี่ยเขาชอบแบบเล่นไปเปลี่ยนตั้งค่าไปอะครับทุกคนเอ้ยเมื่อกี้มีคนเปิดผมแล้วเขาก็ตาย นี่ครับทุกคนอยู่ข้างหน้านี้เลยอันนี้คนเขาเล่นสับ snipe ว่ะทุกคนเขาสับ snipe แต่ว่าไม่น่าจะสับทันหรอกครับทุกคนเพราะว่าความเร็วในการเจาะโคโน่มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นครับทุกคนของ sniper นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันจอดดีไหมก็คือจอดดีกว่าปืนอื่นเลยนะครับทุกคนเอ้าคนนี้ไม่เห็นสนใจผมเลย เนี่ย <laughs> ทุกคนมีคนเล่นคลิกคู่ด้วยนะครับทุกคนผมชอบเลยแบบนี้นะครับทุกคนเห็นแบบนี้แล้วชอบเลยคลิกคู่มันปืนสนุกเล่นดีนะครับยิงทีตายหมดนะครับทุกคนก็จะประมาณนั้นเลยครับตอนนี้เนี่ยราชาคาเก้าแปดของเราก็มาแล้วนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับมีทั้งเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงคนเล่นคลิกคู่นี่ไงนี่ไงนี่ไงอัดตัวเข้าไปเออทุกคนคลิกคู่มันโกงจังทุกคนก็ทีแรกเขาก็บอกกันว่าคลิกคู่เนี่ยมันโดน nerf แล้วนะครับแต่ผมก็ คิดว่ามันยังโกงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถามว่าในสี่วีสี่เพื่อแบบพลิกเกมเนี่ยมันชอบเขาชอบใช้คลิกคู่กันนะครับ คือแบบเวลาที่เราแบบจะโดนอ่อนให้ แต่ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะอ่อนให้สามเกมทำไมคุณเคยเจอกันไหมอะครับ ทุกคนแบบปกตินี่คือเจอประจำเลยนะครับ แบบโดนอ่อนให้สามเกมแล้วคือต้องนั่งตามพลิกนะครับ ทุกคนมันก็ค่อนข้างจะลำบากอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราแบบเล่นเอาจริงตั้งแต่แรกเลยมันก็ค่อนข้างจะดีกว่านะครับทุกคน แล้วก็ทางด้านของฟาร์มัสของแต่งนะครับ ก็เป็นปืนที่ค่อนข้างจะแรงมากเลยนะครับเท่าที่ผมเล่นมาครับ คือมันเจาะเกราะแบบยิงสามเม็ดนี่คือแตกแน่นอนครับ ทุกคนจะเป็นเกราะเวลสี่ยังเอาไม่อยู่อะครับ ทุกคนฟาร์มัสของแต่งนี่แรงมากครับทุกคนมีคนอยากให้ผมทำคลิปแบบลง rank แล้วคือลงใน YouTube ไหมอะครับ ทุกคนคือทีแรกผมก็กล่าวว่าจะทำอยู่นะครับ แบบคลิปลง rank ไปแบบลงอะไรด่านไหนก็ได้เล่นไปของผมแล้วก็ลง YouTube แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยคือผมจะยังแบบ live stream ไม่ค่อยได้นะครับ เนื่องจากคือมีปัญหานะครับในการอัดคลิปเรื่อง live stream นะครับ ก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเนี่ยครับทุกคนตามที่เราเห็นเลยว่าซองยาวผมจะลากไม่ค่อยเข้าหัวเลยครับทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูอีกทีนะครับทุกคนเฮ้ยแดงเถือกแต่มันไม่ตายจังหวะนี้ ice wall ผมนั่ง ice wall ผมตั้งไม่ติดทุกคนเกมดี <laughs> เหมือน ice wall ผมตั้งไม่ติดครับทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันน่าจะเป็น bug อะไรเนี่ยแหละครับ ทุกคนดูดิตอนนี้ตั้งติดแล้วครับ ทุกคนหลังจากที่ผมตายไปมันตั้งติดแล้วนี่นะครับ ทุกคน รู้สึกว่าคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นสายไฮไลท์นะครับ ทุกคนแต่ว่าปัญหาของผมคือผมตั้ง ice wall ไม่ติดครับทุกคน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะเอาออกเมื่อไหร่นะครับ bug ตั้ง ice wall ไม่ติดในโซนนะครับ ถ้าใครเคยเจอบ้างเนี่ยรีบเม้นมาเลยนะครับ ทุกคนรีบเม้นมาบอกเลยนะครับ แล้วก็ใครอยากจะแบบใครที่เพิ่งมาใหม่ในช่องของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ถามว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เสียงผมแปลกๆหน่อยเนี่ยก็คือพูดได้ตรงๆเลยนะครับ ผมเพิ่งตื่นครับทุกคนเดี๋ยวนี้นี่คือแบบเพิ่งตื่นก็ขยันครับทุกคน ผมก็จะแบบทำคลิปสนุกๆให้คนดูเอ้ยทุกคนคนใกล้ๆผมหัวแตกเต็มๆเลยเมื่อกี้นะครับ ทุกคนเท่าที่เห็นนะครับ มา ตอนนี้เนี่ยก็คือคนนั้นอยู่อยู่นี่นี่ยิงเข้าไป ตาย <laughs> ทุกคนเขาดาว ยิงเข้าไปสิ เอ้าผมโดนกระทะตีหัวตายทุกคน เนื่องจากผมเลือดน้อยนี่ครับทุกคน master คลิกคู่ของเรานะครับ ทุกคนเขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนก็กดเข้าไปสิครับ เดี๋ยวนี้นี่คือบางทีผมก็คิดว่าควรจะเล่นแบบเชิงนักแข่งด้วยนะครับ แบบที่ว่าแบบที่ว่าเขาจะกดสองเม็ดกันนะครับ ทุกคนแบบกดสองเม็ดอะไรประมาณเอ้ยทุกคนสองหัวติดสองหัวติดทุกคนเมื่อกี้เป็นไงทุกคนสองหัวติดนะครับ ทุกคน <laughs> โอเคครับทุกคนก็ไม่มีอะไรบ้างแล้วครับทุกคนกับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ทางด้านของกิจกรรมโมโค่เนี่ยก็รีวิวไปแล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็คือรีวิวไปแล้วส่วนคลิปนี้ที่อัปเดตมาใหม่เนี่ยก็ผมก็รีวิวไปแล้วนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรมาอีกอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการบอกให้ในคลิปต่อไปเลยก็แล้วกันนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย